ครับเพื่อน เจอแล้วครับ อยู่ตรงไหนไม่อยู่ไปอยู่บนยอดเขาเลย แล้วก็ต้นไม้ที่สูงที่สุดบนยอดเขาอีกอุ้ย ละนอ น่าจะเป็นต้นมะกอกครับ ไม่ใช่งิ้วครับ อ่าเมื่อวานดูเป็นต้นงิ้ว เหนื่อยครับ กว่าจะขึ้นมาถึงอากาศก็ร้อนครับ อบอ้าว สุดยอดเลยครับ นี่ครับ หนักตรงถอยนี่แหละเออ
ป่องกลางไงวะน้ำอ่ะ โอ้ตอกสบายไม่กี่ลูกเลยนะ มีกิ่งเหยียบตลอดเลย เอา เชือก
เพื่อน เจอกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่บนต้นครับ ความสูงเลย ไม่ต้องพูดถึง นะครับ บนยอดเขานะครับ อีกนิดเดียวก็ไปยอดเขาแล้ว นู่นครับ เห็นวิวไหมครับ <laughs> ดูนะครับ เออ ยอดเขาเลยนะครับ แหมไม้เซลฟี่ไม่ได้เอาขึ้นมาอีกแหมเอ้ย
ไปดู ไปดูวิวเขื่อน
<laughs> ให้เพื่อนๆดูวิวครับ ครับเพื่อน บรรยากาศนะครับ อ่าอีกนิดเดียวก็ถึงยอดเขาแล้วครับ ดูนะครับ ให้เพื่อนดูดูวิวนะครับ ดูกันเต็มๆเลย นี่นะครับ ผมอยู่บนยอดเขาจริงๆเนี่ยนี่อยู่นั่งอยู่บนกิ่งไม้นะครับ ดูคนข้างล่างสิครับ ป่องกระป๋องผมอยู่นู่นนะครับยังไม่ได้เอาขึ้นมานะครับเพิ่งบินมาทางนี้ก็ตามมาก็ดันพิสดารไปอยู่บนยอดเขาครับเพื่อนๆนี่ครับ ตอนนี้ก็อยู่บนหัวผมเรียบร้อยแล้ว ขึ้นไปอีกประมาณสักสามเมตรสี่เมตรครับ นี่ครับ อืม ใหญ่อยู่นะครับไม่รู้อ่อนหรือแก่ แต่เปอร์เซ็นต์น่าจะอ่อนครับ อืม ภาวนานะครับ เปอร์เซ็นต์น่าจะอ่อน <laughs> ผ่านเอ็ดหัวล้อเลยครับยงล่าง <laughs> เฮ้ย เออ เออ นะครับ ผ่านเอ็ด
สวัสดีครับผม
นั่นโบกมือ bye bye อยู่นู่นครับ
ให้กำลังใจครับ
อืม
ลุ้นผ่านโทน
ผมละเก่งเยี่ยวเหนียวมาแล้วใครเคยเข็มมาแล้วครับ แม่ สูงนะครับเนี่ย ไม่ใช่เล่นนะครับ
สิบเมตรได้
ไม่ใช่เล่นนะครับ
กิ้งลงละ
ถ้ากิ้งลงก็พวกนี้ห้ามลงไปไม่ไหวแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูกัน บนต้นเลย ไปอีกหน่อยนึงนี่เดี๋ยวขึ้นกิ่งนี้ไปเหยียบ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 ไปนู่นไปนั่งคอมอยู่บนยอดนู่น สับปะดนไปอยู่บนยอด ผึ้งบ้า ไปครับ เอาละครับเพื่อนๆเราก็จะถึงกิ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวพอขอขึ้นไปอยู่บนงามนั่นนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะ ว่าทำไมมันเสี่ยวจริง นี่แหละครับเขาเล่นจริง ไม่ใช่ของเล่น <laughs> ของจริงครับเนี่ย เสี่ยวของจริง อืม ครับเพื่อนๆคูใหญ่เลย เพื่อนๆได้ยินเสียงมันคูเปล่า คูผมครับ
ครับ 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 เอา ไอ้ที่ว่าเอาเอายูนิคมาแล้วสองสามลูกป่ะ ใช่ไหม พอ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 มาจากพัก อ๋อเลิกไปแล้วเลย ที่ว่าลุงเคยให้ผมส่ง ผมส่งกี่เจ้าแล้วสามเจ้าแล้วมั้ง
อืม
อ๋อในร้านนะ ตรงที่ว่าตรงข้ามกับหมอดูนะ อ่า นั่นอยู่ที่ อยู่ที่สองของกระสอบ ตรงทางแยก ทางแยก เยื้องกับร้านลง เยื้องกับร้านลง อ่า มันจะอยู่ซ้ายมือ อ่าเลี้ยวซ้าย เคยถ้าตรงนั้นอ่ะเคยลงสองสามกระสอบจริงอ่ะ อ่า แล้วผมก็ก็
โอ้พระเจ้า โอ้ my god โอ้
โหน้ำหน่อยสิ
เจ้า
ปิดตาเป้งเลย นี่ประมาณห้า
อีกสักพักหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ก้อนน้ำใหญ่มากครับ
ซื้อยูนิตทั้งหมดอ่ะลุงเอายูนิตตรงข้ามทั้งหมดไป โอ้ my god ด้วย
เจ้า มันใหญ่อะไรขนาดนี้
หมดแล้ว
โอ้ กอดกอดกอด โอ้ beautiful โอ้ very good very good เออ เพื่อนๆเห็นชัดไหมครับ ถ้าไม่ชัดผมจะขยับให้
ปิดตาหมดเลยป่ะพี่
ตาเป้งเลย
โอ้โหป่องเลยมองเห็นแล้วแต่ไม่รู้ปิดตาหมดหรือเปล่า อย่าทิ้งมานี่นะไม้อะหล่นหัวผม
ครับมันไม่มีที่เหยียบนะครับ ต้องตอกถอยช่วย ได้นะครับหนึ่งแผ่นครับ เอาหมดนะครับ นะครับแผ่นที่สองครับ ครับแผ่นที่สาม แผ่นที่สี่ ที่ห้าครับ ต้องลงหนึ่งเที่ยวก่อนเปล่า
เต็มก็ลงมา
เต็มแล้ววะ
ลงมา
เออไม้หนีบอีก
เข้าไหน เบาเบาเบา
เอาถุงออกเอาถุงออกอย่างเดียว
เอา ไป วิก โอ้เงียบเลย ไม่กล้าส่งเสียงเลย กลัวพึ่งตามใช่ไหม ฮะ
แล้วกูจะไปปาดหัวน้ำยังไงวะเนี่ย
ไม่ถึงละ
บอกแล้วกิ่งมันยากอ่ะ
เออ เอาให้เหมาะนะทำให้ดีนะ
ถึงว่าดิ
เลย <laughs>
บ่ เอ็ดปนกันไปก่อนเนอะ ปนกันไปก่อนเนอะ เอ็ด ลงไปแล้วเด้อ
ปาดหมดเลยไหม เบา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  เบาเบา เอา
มึงเชือกออกไปเลย ขอตัวลงนะครับเพื่อนๆ เสร็จสิ้นภารกิจครับ อ่า เรามาเจออีกหลังแล้วครับเป็นหลังที่เอ่อที่ห้าวันนี้ เออเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหลังนี้จะเป็นยังไง ผมว่าแก ครับ ก็ยังวนเวียนอยู่บนยอดเขาอยู่นะครับ นี่ครับ ใหญ่นะครับเนี่ย อ๋อ ใหญ่นะครับเนี่ย ไม่ใช่เล่นเลยนะครับ
อะไร
มันเกาะทรงอะไรของมันวะ ฮะทรงหัวขวาน
ทำไมฟะทำไม ไม่แก่วะ นกหัวฝาน
<laughs> มัน มันเกาะทรงอะไรของมันเนี่ย เออยังไงเนี่ย นี่ครับเกาะทรงแบบเนี้ย เออ แปลกๆอยู่นะครับ หมวกอยู่ที่บ้านถ่ายรูปอยู่ไหมเหรอ
อยู่ไหน
พดจับถ่ายรูปอยู่อะบนโต๊ะเออ เดี๋ยวเราไปขึ้นกันเลยครับผ่านโทนอีกแล้ว มันใหญ่ไม่ใช่เล่นนะครับ โอ้ ดูเอาสิครับ มันไม่ใช่เล่นเลยนะครับตอนนี้กิ่งก็เสี่ยวด้วย เออน่ากลัวครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวไปลุย หลังนี้คงจะเอ่ออาจจะถ่ายให้เพื่อนๆดูไม่ได้นะครับ
ครับมาอัปเดตกัน นี่นะครับ อันนี้หลังแรกต้นสูงเสียว ก็จะได้สัก สี่ขวดน่าจะได้อยู่ เอ่อใครสนใจน้ำผึ้งก็ทักมานะครับผ่านโทน นี่นะครับ อ่า ผมก็จะส่งเป็นขวดพลาสติกไปนะครับห่อหุ้มไปอย่างดีเลยนะครับ นี่นะครับ แท้ทุกขวดครับ อันนี้ครับ หลังต้นเสี่ยวที่ว่าทายไม่ได้ก็จะประมาณ เจ็ดโลครับประมาณ หกเจ็ดโล หลัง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 มันแก่นะครับต้นนี้ ต้นสุดท้ายที่ว่าทายไม่ได้นะครับ นี่นะครับส่วนเกสรนะครับ เกสรเนื้อเน้นๆเลยนี่ นี่เกสรประมาณสามสิบโลแล้วนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับมีอยู่สามสิบโลจะไปเลี้ยงผึ้งเลี้ยงอะไร แล้วแต่เพื่อนๆครับ สนใจทักมาได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับดาราหน้ากล้อง <laughs> เออนี่ยังไม่ได้บีบนะครับ หลายถุงแล้ว นี่นะครับ สามถุง ยังไม่ได้บีบเลยนะครับ